เพราะฉะนั้นถ้าจะพาองค์หญิงไปแล้วก็
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ต้องฆ่าศพฉันยาวเดินไปก่อน
ก็ได้
ไม่อย่ายุ่งกับฉันนะ
อยู่ตรงนี้อย่าหนีไปไหน
อ่ะ
ฉันไม่เคยกลัวใครหรอกมองหน้าทำไมฮะไอ้หน้าแหลม
แหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดจาไม่ค่อยสุภาพเรียบร้อย
ทำไม
หาว่าเราหน้าแหลม เดี๋ยวจะจับทำเมียแม่งเลย
เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกเข้ามา
ฮะ
เดี๋ยวจับทำเมียถามน้องวิก่อนนะ
ดาวเรืองหวังที่จะช่วยจันจิราให้พ้นเอื้อมือของ
อย่า อย่า
แสบจริงตัวนี้
ฟ้าทมิฬให้ได้
ไป ปล่อยปล่อย
จันจิราและฟ้าทมิฬนั้น
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปล่อย
เฮ้ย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 ไอ้หลานเดี๋ยวไอ้หลานเขยปล่อยอะปล่อยอะมึงกอดเขากลมเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนกู
ปล่อยฉัน ปล่อย ปล่อย โอ้
มึงโดนกู
โห นี่ นี่ ไป
อ๋อโอเค
ทำไม
ดาวเรืองพยายามที่จะขัดขวางฟ้าทมิฬไว้
เฮ้ย
สู้ขาดใจ
ไปนี่
เออ
ไป
เอา ฟ้าทมิฬ จะสู้ไม่ไหว
ขาอ่อน
เอาละโดนเข่าเข้าไปแล้วฟ้าทมิฬ
อาจารย์ มันขาอ่อนอยู่ตอนนี้
องค์หญิงไม่ต้องกลัว
มันเหนื่อย
มันไม่มีแรงแล้ว
มันไม่ได้พักเลย
มันสู้แรงฉันไม่ได้หรอก เอามา ว้ายหัวหลุดเลย โอ้โห ลงควายแล้ว
เฮ้ย เอาผ้าถุงให้กูหน่อยดิ
แหม
เอาผ้าถุงมา
ทำไมแหลมไง
เอาเป้าแตกหมดแล้ว
แหมแหลมมาสิขาดเลย
มิสแกนชอบซาดิสเหรอ
ทำไมไม่กลัวหรอกเว้ย
ได้เดี๋ยวจัดให้
ลูกหญิง เดี๋ยวดาวเรืองจะปกป้องเอง
ได้จ้ะได้จ้ะโอ้โหมันใส่มานุ่งแล้วอ่ะ
เข้ามา อย่าด้วย นี่มวยเทวันด้วย มา
โอ้ย เอ้ย
ฟ้าทมิฬ เอาละ
โอ้โห
ไม่ยอมให้จันจิราไว้ง่าย
เดี๋ยว
สู้กันยิบตาแล้วครับ
โอ้ย
น้องเนสประกายเพชรและวิชาหลานสมชาย
เอา ผู้ชายอะไรเนี่ยสู้ผู้หญิงไม่ได้เลยไม่ไหวแล้ว
วันนี้เรี่ยวแรงหมดแล้ววิชาญ
กลับมาก่อนสิ โอ้โหเล่นซะหัวเหอหลุดเลย